คติ เอ๊ะ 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 นึกว่าใครคิดไม่ถึงว่าคนแรกที่มาท้าทายฉันจะเป็นพวกเธอนั่นเนี่ยช่วยชี้แนะด้วยนะอ่ะพวกเธอช่วยชี้แนะฉันด้วยล่ะฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่แห่ง วีรบองอ่ะอย่าคิดว่าฉันจะออมมือให้ล่ะ เพราะเอเธอร์สปิริตที่ฉันภาคภูมิใจ จะต้องล้มพวกเธอได้แน่นอน <laughs> ไอ้ไอ้น้องปุกปุย ขี่กระตีอย่างเด้ เปิดตัวลูกอ่ะ ขีด ชนะไปก่อน อุ้ยน้องกับตาย ไม่มีก่อนเมื่อกี้น้องตาย ขีด เอาดิ เวทีมันอลังการจังวะ ไม่มีเกาะเอ้ยมีเกาะอยู่สวย ผู้ชนะการประลองครั้งนี้ก็คือ ฮีโร่แห่งบิลลองและมาเซลินเฮียเจอกันอีกแล้วนะ
まさかここで会えるとは思わなかった。
นึกไม่ถึงเลยว่าเราจะพบกันกับเธอที่นี่ ขอดูการแสดงราคาเครดิตได้ไหม นึกไม่ถึงดีกว่า
ってことは、
ในเมื่อพวกเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยงั้นแสดงว่า
私たちライバルってことだよね。
ตอนนี้พวกเราคือคู่แข่งกันสินะ
出演するのは今回が初めてなんだ。
นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันทำการแสดงร่วมกับคนอื่นเลยเอาละมาร์ช
なじゃ、準備は以上の雰囲気を盛り上げよ
เรามาทำให้ที่นี่ลุกเป็นไฟด้วยกันเถอะ โอ เคน้องเพิ่งเหิมจังอะ เย้คาซีเปิดตัวชอบอะ มีสองเซตในการเล่นนะลืมไปว่าเป็นธาตุแท้
みんな注目。私たちの
ไว้หุ่นนี่ก่อน ตีได้ไหมตีได้ เราต้องฮิวน้อง อ่า ส่งมาแล้ว โอเคดี ตึงอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ โอเค แต่ ชิวๆละตอนนี้ โอเคเลย ผู้ชนะการประลองครั้งนี้ก็คือ คู่หูแห่งสหพันธ์เซียนโจ ผู้บุกเบิกแห่ง Astral Express อุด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  เอาละเอาล่ะเลิกสนใจพวกเขาได้แล้ว ผู้ต่อสู้คนต่อไปของพวกเธอก็คือฉันไอเดอะซิลเวอร์วูฟ โคตรเท่ เซตเดิม
負けを認めたら。
แต่ว่า แรงไปป่ะเนี่ย อ่า ได้บัฟมาแล้วอ่ะตอนนั้นนะ ก็ใช้อันตีไปก่อน ก็เก็บอันตีไว้ใครล็อกน้องฉันอีกแล้วนะนาย ตอนนั้นไม่ตายเหรอตายจริงเหรอตายหน่อยนะไม่ตาย เออ เจ็บ ฉีดอืมไม่ตาย อืมรับมือได้ยากจริง ต้องให้เดินก่อนนะ เฮ้ยไม่ตายจริงเหรอเออ เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ย เอาเรื่องนะวูฟ นี่เหลือตัวฮิวหนึ่งอยู่ ตาย แลกเลือดไปเลยดิ เหลือหนึ่ง เออ ไป
そんなわけないでしょ。
คิดมากไปแล้ว แต่
さっきのバトルでのパフォーマンスは
ก็ต้องยอมรับว่า เมื่อกี้พวกเธอทำได้ดีมากจริงๆ
確かに良かった。
บอกตามตรงว่าหลายปีมานี้
ゲームのどんなに私を追いつ初めて
<coughs> ที่สามารถกดดันฉันได้ขนาดฉันยอมรับในความสามารถของพวกเทราเทรอนผู้ดื้อรั้นก็ยอมแพ้เป็นเหมือนกันแหมการแข่งขันแบบต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
認めてあげる。自分から毎回認めたりするか。
เรามาทำให้เทศกาลแห่งความสมบูรณ์แบบครั้งนี้สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเลยดีกว่า โอเค รอดจากตัวระเบิดก็โอเคแล้วอะรอบเนี้ย ก็ยังเหลือสี่ แต่ท่านี้อะมันแรงไปเปล่า น่าจะไหวนะเนี้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไม่รอด ยังไงผมให้ติดตัวนี้ก่อนนะ โอเคมีกรอบพิเศษ เป็นรอบชิง ผู้ชนะการประลองครั้งนี้ก็คือ เข้าเอ็กซ์ตร้าโอเค เรานั่นเอง พวกคุณจะต้องเอาชนะคุณให้ได้ อ่า โอเค เดี๋ยวเราตำแหน่งแชมเปี้ยน เราต้องชนะตัวเองเหรอ <laughs> ไม่ใช่ เราต้องชนะโทปันนะ ต่อไปก็เป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วเหรอ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของงานประลองก็เริ่มขึ้นแล้ว เออ เปลี่ยนเสียงไม่ทันไงประเด็น
その子と一緒に勝ち進んだのね。
ฉันกะแล้วว่าพวกคุณจะพาเจ้าน้อยมาที่นี่ จะเจ้าตัวน้อยมาที่นี่
え
จุดประสงค์หลักของเทศกาลนี้ เสียงเชียร์นี่กระหึ่มเชียวนะ เราต้องเรียกกำลังใจให้ตัวเองบ้างแล้วแหละ พูดอะไรหน่อยสิ <laughs> ดู cutscene น่ารักก่อน
取らせてあげる。
โอเค คิดว่าจะมีเกมเปลี่ยนไปไหม ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่ วิหนักหน่วงอยู่นะ
私も全力を出さないと。
จะไม่ตายก็ได้ โอเค ยังมีกรอบมาเยอะอยู่ อ่า จบแล้วล่ะโทปัส แชมเปี้ยน ทีมที่สอง ที่ทั้งกาแล็กซี่ต่างจับตามองได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ขอแสดงความยินดี ให้กับผู้บุกเบิกและ มีนา ยินดีด้วยนะ พวกคุณคว้าแชมเปี้ยนแห่งเทศกาลประลองครั้งนี้ได้สำเร็จแล้ว บิวมาขนาดนี้ใครวะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
もう。なんか喋ってよ、フックちゃん。
มันก็ยังไปล็อกตัวนั้นอยู่ดี ต้องเปลี่ยน เอกแล้วมั้งนี่ อืม มันจะไม่ล็อกคนอื่นแล้วใช่ไหม อืม เลือดเต็ม เลือดให้น้องโอเค ดีดไปเลยเออแรงจัด ผมนี่ไม่ได้ใช้ skill เท่าไหร่ ค่อนข้างถึกอยู่ ตัว damage ผมตายแล้วดิ เจ็บใจสุด ฉันได้ให้น้องหมูก่อนนะ เลือดให้แรงวะเนี่ย มีมีมี หมูฮิวต่ออ่า ไป มาเล่นได้อยู่ ไปเลย แลกได้เลยครับ ตายเกิดได้แล้ว อยู่มีน้องหูน้องหูอะไรน้องหมูช่วยฮิวอยู่ เสียตัว damage แต่ก็ยังมีตัวนี้อยู่ อะไร ไหวนะไหว ฮิวตัวเองไม่ได้ใช่ไหม ฮิวตัวเองได้ก็โกงแย่
やっぱり
รู้อยู่แล้ว
ぱり
ฉันนึกอยู่แล้วเชียวสมาชิกกิตติมศักดิ์ เราจะต้องมา เธอจะต้องมาหาพวกเราแน่ๆว่านี่คือแชมเปี้ยนเทศกาลนี้ <laughs>
ไปแล้วเว้ย